เราจะมาสอน เลื่อนปุ่มเลื่อนใน iOS เลื่อนตอนขึ้นลงขึ้นลง ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าเกมก่อน เข้าเกมเข้าเกม เสร็จแล้ว กดเข้ามาตั้งค่ามุมซ้ายล่าง เสร็จแล้วกดเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ กด แล้วก็กดเลือกตรงนี้ แล้วก็กดเลือกอันที่สอง แต่ของผมเลือกไปแล้ว จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน เสร็จแล้วก็ลองไปเล่นดู ไปไหนก็ได้ เดี๋ยวรอมันก่อน นี่ครับ เรากำลังจะไป take off ให้ดู มันได้จริงๆ เราจะหาตัว นี่นะ
Flaps.
ลองดูเลย รอดูก่อน
Knots.
นี่ไงปุ่มมัน
Rotate.
นี่ไงปุ่มนี่ได้แล้ว
Positive rate.
ใครอยากทำก็ไปลองทำดูนะฮะ มันได้จริงๆนะ ใช้ง่ายเลย ใช้ง่ายจริงๆ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ไม่ตกง่ายด้วย ตูมไปเลย ลงไปเลย ลงไปเลย